กาลาเทคเหรอ
ไม่กาวไอ้เนี่ย
ลาเทค
อ่านไม่ออก
นั่นแหละลาเทคนั่นแหละ <laughs> ใช้พัน
ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้
อืม ดอกไม้จันทร์นะคะ อันนี้ข้างในมันนะคะ
ต้องข้างนอกให้ดูเกสร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พิมพ์มัน พิมพ์มันแล้วก็เอานี่ใส่
อันนี้พิมพ์ อ๋อ
ก็จับ
อันนี้เขาทำคล่องแล้วนะคะ เขาเก่งแล้วคนเนี้ย
อันนี้ก็ไม่ถ่ายแล้วนะ
อันนี้ก็ได้หนึ่งอันแล้วนะคะ เขาบอกว่าไม่ให้ชมว่าสวยใช่ไหม
อืม ห้ามชม
ขี้เหร่ค่ะ <laughs> คนทำก็ขี้เหร่ค่ะ <laughs> โอ้ยมือ มือฉมังมาก คล่อง คล่องแคล่วนะได้สองอันแล้ว อย่างนี้ไม่ต้องไปทำอย่างอื่นแล้ว
โอ้ย
นาเนอเลิกทำ มาทำภารธุรกิจนี้เลย จบ
จบไปไง
อืม
เพิ่งจะส่งไป
ส่งที่ไหนมั่งเนี่ย
ส่งไปจิตนู่น
อ๋อ และไอ้คนนี้ไม่รับเลยเหรอไอ้น้องเนี่ย
ไหน
ที่อยู่ตรงสำเรือนนะ
อืมเขาคนละไอ้นั้นสำหรับเผาอันนี้ไปปัก
อ๋อ อ๋อ นี่ส่งพิจิตรนะคะ ร้อยละ
สามสิบ
ร้อยละสามสิบบาทนะคะ
พันละสามร้อย
พันละสามร้อยบาท